อันนี้เรื่องราวนะครับ พอดีมามากราบหลวงปู่จ้อยวันนี้เจอพระอาจารย์นะครับ โชคดีครับ นี่พระอาจารย์เก็บรักษารูปถ่ายหลวงปู่จ้อยไว้นะครับ นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยนะครับ แล้วพระอาจารย์ยังเมตตานะครับ ให้ดูนี่เลยขนลุกเลยครับพระอาจารย์ครับ
อืม
<laughs> นี่ของจริงเลยครับขนลุกเลยครับมีดหมอหลวงปู่จ้อย
ท่านท่านเก่งท่านมีวิชา
นะครับ นี่พระอาจารย์ก็
เนี่ยมาหน้าสองหก
นี่ไงนะครับ
ท่านมาหน้าสองหก
อ่านะครับ นี่ครับ
นี่ใช่นี่นะ
ขนลุกเลยครับนี่ของจริงเลยนะครับ พระอาจารย์เมตตาให้ดูมีดหมอที่พระอาจารย์เอาไว้ช่วยเหลือคนรักษาคนนะครับ นี่คือมีดหมอของพระอาจารย์เองโดยตรงเลยนะครับ นี่ของจริงของแท้เลยนี่หลวงพ่อเจเอมใช่ไหม
นี่หลวงปู่เชมั้งใช่อันนี้หลวงปู่เชมั้งนะ
หลวงพ่อเจเอมเลยอ่าครับ โอ้โหสุดๆครับ นี่โอ้โห นี่เลยนะครับ เป็นมีดตอกนะครับ ของหลวงปู่จ้อยสีลเสฎโฐวัดพลาดนะครับ นี่ที่ด้ามเขาจะตอกพระคาถานะครับ อิติปิโสแปดทิศไว้ส่วนที่ฝักก็จะมีตีนิสิงเหนะครับกับมงกุฎพระพุทธเจ้า
ใช่ ยันตีนิสิงเหเนี่ยยัน
เป็นยันเป็นยันครูเลยใช่ไหม
เออตีนิสิงเหเนี่ยดีหลวงปู่โตใช่ยัน
ยันครูเลย ส่วน อ่าหลวงปู่โตท่านก็จะใช้
ปู่โตยันตีนิสิงเห
นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ แล้วก็เป็นอาล้อมนี่พระอาจารย์จะปิดทองไว้นะครับ พระอาจารย์ครับ และแล้วตรงนี้เป็นคาถาอะไรครับ อันเนี้ยที่หลายคนสงสัยมากเลยตรงเนี้ยครับ เนี่ยผมผมก็ไม่รู้เขาเรียกยันอะไรครับ
มอง
เนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ย
ตรงนี้อ่ะ
ครับใช่ครับ
ก็มองก็จะเห็นอะไร
อืม จะมี
แต่ที่ฉันชอบเนี่ยฉันชอบยันตีนิสิงเหนะ
อืม จะมีนะบทะใช่ครับ
ใช่ไหม นะเพราะว่าของหลวงปู่โตเนี่ยหลวงปู่โตเนี่ยยันตีนิสิงเหเนี่ย
หลวงปู่โต๊ะที่ในศาลาเทพประทานพรก็มีหลวงปู่โต๊ะมาวัดพันลาน
นะ
ช่วงก่อนใช่ไหมหลวงพ่อ
เออยันฉันก็ไม่ไม่ไม่นั่นเดี๋ยว
นี่ครับ อือหือสุดยอดเลย นี่พระอาจารย์ใช้ช่วยรักษาคนนะครับ โอ้โห สาธุครับอาจารย์ สุดยอด